Teacher มาฝากประโยคต่างๆที่มีประโยชน์เวลาขายของหรือต้องดูแลลูกค้าดีๆครับ ไม่ได้ปล่อยลูกค้าบริการตัวเอง ไม่ใช่ครับ เราจะใช้ภาษาอังกฤษเพื่อเพื่อได้ลูกค้าทั่วโลก พูดภาษาอังกฤษให้ได้ โอ้ชีวิตจะเปลี่ยนไปครับ Greetings การทักทาย and introductions วิธีแนะนำตัวเอง เราจะแยกเป็นสองกลุ่ม formal เป็นทางการและ informal ไม่เป็นทางการ เช่น hello greetings good morning good afternoon good evening nice to meet you how are you และ how may I help you ถือว่าเป็นประโยคที่เป็นทางการ พูดไปแล้ว มันจะฟังดูสุภาพ มีมารยาทนะครับ ตรงข้ามกับ informal ซึ่งเป็นภาษาพูดมีคำอะไรบ้าง Hey, hi, howdy, yo, what's up, how's it going, what's new, how are things, what are you up to พูดได้นะครับ แต่ใช้กับเพื่อนเท่านั้น เราจะดูว่าเวลาทักทายลูกค้าต้องพูดยังไงนะครับ หรือใช้คำอะไรดี ยกตัวอย่างให้ดูครับ A กับ B A ถือว่าเป็นแม่ค้า หรือจะเป็นผู้ที่จะให้บริการ และ B ก็คือลูกค้ามารับบริการครับ A Hello, this is Jan from A B C Company. How may I help you? คน B ตอบว่า Hi there, I have a few questions about some products. เอาละครับ กลับไปดูคำแรกนะครับ Hello แปลว่าสวัสดี เป็นคำที่ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาครับ ใช้กับใครๆก็ได้ ปลอดภัยแน่นอนครับ และจะมีอีกคำหนึ่งนะครับ เราเจอคำว่า hi hi เพราะอะไรครับ เพราะลูกค้าจะใช้ภาษาพูดมากกว่า จบด้วยนะครับ หรือปิดท้ายคำว่า products products เติมตัว s เข้าไปครับ products แปลว่า ผลิตภัณฑ์ หรือว่าสิ่งของสิ่งที่เราอยากขาย แสดงว่าลูกค้าก็มีคำถาม พวกเราต้องยินดีด้วย ต่อไปครับ introducing myself หรือว่าแนะนำตัวเอง ปกติเราจะพูดว่า My name is I'm thirty-four years old. I'm from New York. แต่วันนี้ Teacher Greg มาสอนให้วิธีที่ครบข้อมูลครับ และจะฟังดูสุภาพ มืออาชีพครับ นี่ Hello, this is Tom from accounting. How may I help you?
ก่อนอื่นเราจะทักทาย Hello, good morning, hey, hi อะไรก็ว่าไปครับ บอกชื่อตัวเอง ชื่อเล่นก็ได้ This is Tom from accounting. How may I help you? ใช้คำว่า may ไม่ได้พูดว่า how can I help you? How may I help you? เพราะอะไรครับ เพราะมันจะฟังดูสุภาพมากกว่า can เฉยๆ may โอ้ดีมาก ลูกค้าบอกว่า hello สวัสดี I need a receipt for some items I bought yesterday ก็คือต้องต้องการอะไรครับ อยากได้อะไรครับ receipt แปลว่าใบเสร็จที่เป็นกระดาษเล็กๆครับ ใบเสร็จ receipt ใช้คำว่า receipt คำนี้อ่านไม่ตรงครับ ไม่ได้ตามตัวอักษร receipt <laughs> ไม่ใช่ครับ ปรับเสียงกลายเป็น receipt receipt. Listening to customer needs แน่นอนว่าเวลาให้บริการแม่ค้าต้องฟังลูกค้าดีๆครับ ประเด็นแรกคือ product needs เราจะพูดถึงสิ่งของที่เราอยากขาย และที่หลังกลุ่มที่สองคือ service needs หรือบริการ Alright, number one is price ราคา price. Two is features. Features คือข้อดีหรือว่าความพิเศษ Number three, effective. Effective มีประสิทธิภาพ หรือว่าประสิทธิภาพที่ดีครับ effective ต่อไปครับ service needs บริการ Empathy ก็คือเข้าใจลูกค้าหรือเปล่า Clarity ความชัดเจนและ information ข้อมูลต่างๆครับ Dialogue number one. A. Greetings. This is Jan from A B C Company. How may I help you? เห็นไหมครับ แนะนำตัวเองแบบนี้ทุกครั้งได้ ทักทาย บอกชื่อเล่น ชื่อบริษัทและปิดท้าย How may I help you? สี่อย่างครบเรียบร้อย พร้อมที่จะฟังลูกค้า ลูกค้าต้องการอะไรครับ นี่ Hi there. How much? อ่า เวลาฟังนะครับ พยายามจับคำแรก ถ้าเป็นคำถาม who, what, when, where, why, how much, how many, how much ได้ยินแค่นี้แล้วรู้ว่ามันเกี่ยวกับราคาหรือว่าตัวเลข How much for a new computer? คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ครับ I need it for work. เอามาใช้ที่ออฟฟิศจะได้ทำงาน พวกเรานะให้บริการที่ดีและพูดว่า Our latest model costs only twenty-two thousand baht. Latest ไม่ได้แปลว่าสายหรือไม่ตรงเวลา นั่นก็คือ late เฉยๆ แต่ถ้าเจอ latest latest แปลว่า ล่าสุด รุ่นใหม่ๆครับ และคำที่สามไม่ได้ออกเสียงว่า model model คือ model model. Our latest model costs only เพียงแค่ สองหมื่นสองพัน บาท ลองใช้คำว่า only เพราะอะไรครับ เพราะลูกค้าจะรู้สึกว่าโอ้แค่นี้เหรอ มันถูกนะ Hello, this is Chris from A B C Company. How may I help you? Hi, how long is the warranty for a new ProBook computer? คิวของเราครับ และได้จับคำว่า how long how long คือ ยาวหรือนานแค่ไหน Warranty เราจะรับรองเราจะให้บริการฟรีนานแค่ไหนคำตอบมาแล้ว It has a two-year service warranty for all hardware and software. รับรองมีประกันให้บริการได้ สอง ปีโอ้โหดีมากเลยอะ So that's a little lesson on how to listen to customers. อย่าลืมนะครับ พยายามจับคำแรก who ใคร what อะไร when เมื่อไหร่ where ที่ไหน how often บ่อยแค่ไหน how much เท่าไหร่ Referral process เข้าไปดูดีกว่า มีประเด็น เนื้อหาอะไรบ้าง one sales sales ก็คือการค้าหรือว่าการขาย ถ้าลืมตัว s มันกลายเป็น sale หรือว่าลดราคา คำที่สองที่น่ารู้ก็คือ marketing การตลาดถูกต้องครับ Number three finance การเงิน four shipping ขนส่งครับ five management การจัดการนั่นเอง โอเค let's have a look at the real conversation เดี๋ยวเราจะดูสคริปต์คำพูดแท้จริงนะครับ จากปากลูกค้าและคุณผู้ชมนักเรียนเองต้องให้บริการที่ดีครับ เตรียมตัว เตรียมเสียง เตรียมใจครับปั๊มปั๊มหุยพูดเล่นยังไม่หมด นี่ six claims and returns return เวลาเจอปัญหาหรือว่าอุปกรณ์ไม่ดี พังแล้วเราต้องซ่อม seven H R human resources eight research and development หรือใช้คำว่า R D เป็นคำย่อครับ nine information สอนแล้วนะ ข้อมูลและสุดท้าย legal legal เกี่ยวกับกฎหมาย โอเค let's see for real about the departments. Number one dun dun คิวของเราครับ แนะนำตัวเองและต้อนรับลูกค้า Hello, this is Greg from A B C Company. How may I help you? ใช้คำว่า may เสมอครับ ลูกค้ามาแล้วและพูดว่า Hello, I need some information on the latest products and prices. ตกลงครับ ลูกค้าของเราต้องการอะไรครับ อ่ากลับไปดูคำว่า latest latest ซึ่งไม่ได้แปลว่า ช้าหรือว่าไม่ตรงเวลาคือล่าสุด Products and prices ผลิตภัณฑ์และราคา โอเค งั้นเราต้องให้บริการที่ดีอาลองพูดด้วยนะครับ คุณผู้ชมพูดว่า just a moment please อีกรอบหนึ่งนะครับ just a moment please ที่แปลว่า รอสักครู่ Let me transfer you to sales เดี๋ยวจะต่อสายจะได้คุยกับ sales ตรงๆเลยครับ Ready? Steady? Hello, Max from A B C Company. What can I do for you? ให้คุณแม็กทำอะไรดีครับ ลูกค้ามาแล้วรับ Hi, I need to return a broken product. I think delivery dropped it. Oh no เกิดอะไรขึ้นครับ ลูกค้ามีปัญหา Return ก็คือคืน ไม่เอาอยู่แล้ว เพราะอะไรครับ Broken แสดงว่าพังแล้วหรือคุณภาพไม่ดี I think delivery dropped it คิดว่า คิดว่าอะไรครับ Dropped ก็คือมันตกและแตกด้วย Oh no ทำยังไงดี คิวของเราครับ Just a minute please รอสักครู่ Let me connect ใช้คำว่า connect ก็ได้ที่แปลว่า เชื่อมต่อหรือว่าต่อสาย you with claims and returns จะได้คุยกับ returns จะได้คืนและได้เงินคืนด้วยครับ Alright, number three อีกแล้วนะเราจะแนะนำตัว ทักทายแนะนำตัวชื่อบริษัทและให้ความช่วยเหลือ Greetings, this is Stacy from A B C Company. How can I help you? ลูกค้ามาแล้ว Hello, how can I pay for an item from your online store? อ่า ที่จะแนะนำเลยว่าเวลาฟังนะครับ อาจจะฟังไม่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พยายามจับคำแรกนะครับ How can how can หรือว่า how can I pay ได้ยินหรือเข้าใจแค่นี้ตอบได้ How can I pay ก็คือจ่ายหรือสามารถจ่ายอย่างไร ตอบได้ว่า Hold on please รอสักครู่ Hold on please I will put you through จะต่อสาย to finance จะได้คุยกับแผนกอะไรครับ การเงิน จะได้บอกว่า จ่ายด้วยเงินสด บัตรเครดิต คิว อาร์ code PromptPay อย่างนี้ครับ So try to listen to the first word เวลาฟังนะครับ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำ จับคำแรก และตอบได้ Price and payment ราคา ตัวเลขมาแล้ว Payment จ่ายอย่างไรครับ Number one cash ลงท้ายด้วย sh ดึงเสียงยาวนิดนึง cash cash ไม่ได้ออกเสียงว่า catch catch ก็คือจับ cash เงินสด Number two credit credit หรือ credit card ก็ได้ครับ บัตรเครดิต three transfer โอน transfer four prompt pay โอ้ทันสมัยด้วยครับ แค่สแกน คิว อาร์ code ปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นมาเองครับ and five loan loan คืออะไรครับ ต้องกู้เงินนะครับ เพราะเงินไม่พอ ตังค์ไม่เยอะ loan Let's see our first customer ลูกค้ามาแล้ว เปิดด้วยครับ How much is the total อย่าลืมนะครับ เวลาฟังตั้งใจฟังคำแรก How much คือเท่าไหร่ พูดถึงราคา How much is the total คิวของเราครับ One shirt for fifty baht one hat for sixty baht and one pair of shoes for three hundred baht เราจะทบทวนว่าซื้ออะไรบ้างทุกสิ่งทุกอย่างครับ บอกราคาไปด้วย Your total comes to คือทั้งหมด บวกไปแล้วนะครับ ราคาเท่ากับ four hundred ten บาท หรือ four hundred ten บาท ไม่ต้องมี and ก็ได้ How would you like to pay today คือจะจ่ายอย่างไร ให้เลือก ลูกค้าบอกว่า Can I pay by cash เงินสดได้ไหมครับ Absolutely ได้เลยแน่นอน Your receipt ถูกต้องครับจำได้คำนี้ไม่ได้อ่านว่า receipt เพราะเป็นคำภาษาฝรั่งเศส bonjour ที่แปลว่าใบเสร็จอ่ะ Your receipt is in the bag ใบเสร็จอยู่ในถุง Thank you for your business ขอบคุณที่อุดหนุนร้านหรือบริษัทของเราครับ Take care Take care ก็คือ สวัสดีและโชคดี ลูกค้าที่สองมาแล้วกริ๊ง I'm ready to check out. How much? Check out ไม่ได้อยู่โรงแรมครับ Check out คือจ่ายชำระเงิน How much เท่าไหร่ Let's see. One cup of coffee for fifty baht and two cups of tea, thirty baht each for sixty baht. Your grand total is one hundred ten baht. Grand total. Grand ถ้าแปลใน Google มันจะบอกว่ายิ่งใหญ่นะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าราคายิ่งใหญ่คือนับทุกบาททุกสตางค์และทั้งหมดนี้เท่ากับจุดๆๆหนึ่งร้อยสิบ บาท ลูกค้าถามว่า Do you take credit cards? แล้วบริษัทของเราจะรับบัตรเครดิตหรือเปล่า Of course แน่นอนครับ We accept MasterCard or Visa เป็นชื่อยี่ห้อครับ รับได้เลย We accept. Closing the deal คุยหลายเรื่องนะครับ ราคาข้อดีความพิเศษแต่ละผลิตภัณฑ์ครับ แต่ยังไม่ได้ตกลง Let's see some useful phrases. Number one, Is that all for today? ลองออกเสียงด้วยครับ Is that all for today? ที่แปลว่า หมดหรือยัง พอหรือยังครับ รับอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เอาอะไรอีกไหม Number two, Here is your receipt. คำสุดท้ายออกเสียงยากนิดนึงนะครับ Receipt receipt ตัว P มีการันด้วยไม่ได้ออกเสียง Here is your receipt. ใบเสร็จอยู่ตรงนี้ครับ Three, Thank you for your business. ขอบคุณที่อุดหนุนร้าน Four, Please come back again. ขอบคุณที่มาวันนี้และมาอีกนะครับ หรือว่าไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ And number five, have a nice day คือขอบคุณและโชคดี ประมาณนี้ครับ Let's see our script. ตึนมาแล้ว A จะเปิดก่อนครับ Is that all for today? Anything else? เสร็จหรือยังครับ รับอะไรเพิ่มเติมไหม เอาอะไรอีกไหม ลูกค้าพูดว่า That should do it. Thank you คือพอแล้ว พร้อม A คิวของเราครับ You are most welcome. โอ้ยินดีครับ Enjoy your new products and please come back again. กลับมาใหม่ Take care คือดูแลตัวเองดีๆ และโชคดี ขอบคุณ Alright, our next customer is here. Ba-ba-ba-bum. Thank you for your support. Would you like to keep shopping? คือขอบคุณแล้ว ต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม หรืออยากได้อะไรอีกไหม ลูกค้าบอกว่า no thanks ไม่เป็นไรครับ ไม่เอาครับ I found what I was looking for ก็คือเจอแล้ว คิวของเรา Excellent ดีมาก Your receipt เก่งมาก ใช่แล้วนะ Receipt is in the bag ใบเสร็จอยู่ในถุง Please come back and shop with us again โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ Thank you and goodbye ขอบคุณและสวัสดี ประโยคเดียวกันครับ So those were some useful phrases, and if you liked it, keep learning and keep trying. I know you can do it. Thank you so much and have a good day.